แล้วเรามาฟังตัวอย่างผลการปฏิบัติธรรมของเด็กน้อยอายุหนึ่งหนึ่งปี เขียนด้วยลายมือต้นฉบับ อยากให้ดูเป็น sample
ครับ
หนุ่มน้อยคนนี้ชื่อเอิร์ธเด็กชายคฤธรลอยบุญ เขียนมาเองเลยอายุสิบหนึ่งปีเนี่ย นี่ ลายมือต้นฉบับ เขียนเอง คิดเองเขียนเองทำเอง
อ๋อ
อ่าถ่ายทอดประสบการณ์ของตัว นี่ละจ้าอ่าลองพลิกหน้าสุดท้ายเลย มีไหม ดูสิ ลายมือสวย นี่ ขอกราบแทบเท้าครูแม่ยาที่เคารพจากเด็กชายคฤธรลอยบุญเอิร์ธ นี่ละจ้า เป็นเครื่องยืนยันว่า ฝึกตัวเอง มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง คิดเองเขียนเองส่งมาเอง
ครับ
เองทั้งหมดเลย
ครับ
นี่นะจ๊ะ คัดลายมือได้สวยที่สุด เราตั้งใจที่จะเขียนรายงานมาถวายทีเดียว อยากฟังหรือเปล่า
อยากฟังครับ
ถ้าเราได้ทำก็ทำได้อันนี้เป็นสูตรสำเร็จทีเดียว แต่ก็ต้องให้มันถูกหลักวิชา ถ้าถูกหลักวิชาแล้วต้องเห็นต้องเข้าถึง เข้าไม่ถึงเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องเห็นกัน เอาเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรม ของเด็กน้อย ผมชื่อเด็กชายคฤธรลอยบุญหรือชื่อเล่นว่าเอิร์ธ ครับ อายุสิบหนึ่งปีครับ ผมเกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าสามหกครับ ไม่บอกเวลาตกฟากมาด้วย เดี๋ยวจะจะให้ พระอาจารย์โทนี่ผูกดวงไว้ ผมเข้าวัดเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองห้าสี่หนึ่ง แม่เป็นคนพาผมมาวัดครับเห็นไหมคุณแม่นี่เป็นแม่แก้วจริงๆได้พาลูกแก้วเข้าวัด
ครับ
ตอนนั้นผมอายุได้แค่ห้าขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามครับเดี๋ยวนี้ก็พาเข้าวัดตั้งแต่อนุบาลแล้ว
ครับ
ผมเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ครับ จากบ้านของผมเดินมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรผมเดินบ้างนิดหน่อย ส่วนใหญ่แม่จะอุ้มผม แล้วก็หิ้วตะกร้านม อาหารของผม เพื่อมาขึ้นรถวัดที่แล่นผ่านหน้าหมู่บ้าน แม่น่ะพาผมมาวัดทุกวันอาทิตย์ ตอนแรกๆพ่อผมยังไม่เข้าวัด แม่ก็ชวนจนพ่อเข้าวัด พ่อขับรถมาวัดก็สบาย ไม่ต้องเดิน ก่อนเข้าวัดผมป่วยเป็นโรคภูมิแพ้หูอักเสบกระเพาะบางท้องเสียบ่อย เป็นผื่นคันตามข้อพับตามตัว ผมต้องนอนโรงพยาบาลบ่อยมากเกือบทุกเดือน บางเดือนก็หลายครั้ง ผมต้องกินยาแก้ภูมิแพ้ทุกวัน
อืม
ถ้าไม่กินยาก็จะหายใจไม่ออก
ครับ
แล้วก็ต้องกินยาแก้อักเสบแก้ท้องเสียทายาแก้ผื่นคัน
เออ
หลังจากที่ผมเข้าวัดได้หนึ่งปี แม่ก็ให้ผมไปปฏิบัติธรรม ต่างจังหวัดกับหลวงลุงหลวงพี่ ไปทุกครั้งที่ปิดเทอม ผมนั่งสมาธิเห็นองค์พระดวงแก้ว แต่ผมก็กลับมาอยู่บ้าน เมื่อมาอยู่บ้านแล้วองค์พระดวงแก้วก็หายไป คือหมดคอร์สแล้ว
ครับคือ
พอปิดเทอมก็ไปปฏิบัติธรรมอีกก็เห็นองค์พระดวงแก้วอีก ก็ท่าดีเหมือนกัน
ครับ
กลับมาอยู่บ้านก็หาย หายอีก เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะผมไม่ได้นั่งสมาธิอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมเธอ
ครับ
บอกเหตุผล แต่ผมก็นั่งสมาธิกับแม่ที่บ้านบ้าง
ครับ
วันอาทิตย์ก็มาวัดกับแม่ นั่งสมาธิบ้าง
ครับ
เล่นบ้าง ผลของการที่ ผมปฏิบัติธรรมนี้ ทำให้โรคต่างๆที่ผมเป็นอยู่มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ ผมหายเป็นปกติแล้ว ไม่ต้องกินยาหาหมออีกแล้วครับ เพราะผมเข้าถึงพระธรรมกายครับ
อ้าว
ตัวของผมเป็นองค์พระใส ใสใสใสอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
โอ้
ก่อนได้องค์พระ ผมเรียนหนังสือไม่เก่งเลยครับ ในห้องเรียนมีอยู่เกือบสี่สิบคน
ครับ
ผมก็จะสอบได้เลขที่ประมาณ
ครับ สามสิบห้า
สามสิบครับ บางครั้งผมก็สอบ ตกทุกวิชาเลยครับ
โอ้
ผมก็โดนคุณครูทำโทษบ่อยๆครับ เช่นเก็บใบไม้ สองพัน ใบ
โห
โดนตีก้นตีมือ เก้าหลอเก้า
โอ้
แม่บอกว่าผมซนเหมือนยางกะ
ลิง
เวลาที่อยู่ใกล้ๆแม่ แม่ก็จะบอกว่าหยุดซนเสียทีที่ลูกแม่เนี่ยปวดหัวเวียนหัวจะอาเจียนอยู่แล้ว บางครั้งแม่ก็ตีผมครับ ผมอยู่ใกล้ใครเขาก็
ตีผม
ไล่ผมให้ไปอยู่ไกลๆ ความซนของผมของผมยังมีอีกเยอะครับ มีเหตุให้ผมนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่อง จนเข้าถึงพระธรรมกายครับคืออย่างนี้ครับ พ่อกับแม่ของผมถูก ใครบอกถูกหวย ถูกขโมย ถูกผีเข้า
ถูก ถูกร้องเรียน
ถูกโกง
ถูกร้องเรียน
ถูกร้องเรียน ถูกออกจากงาน ถูกฟ้องศาล
อ่า
ต้องขึ้น
ศาล
ต้องขึ้นศาลอยู่สามปี
โอ้
ทำความเข้าใจก่อนไม่ใช่ศาลพระภูมินะ
ครับ ครับ
เพราะไปค้ำประกันหนี้ให้กับญาติ
อ๋อ
และญาติเขาก็ไม่จ่ายเงิน
ครับ
พ่อกับแม่ก็ต้องรับจ่ายให้เขาเพราะศาลสั่ง
ครับ
ถ้าไม่จ่ายก็จะโดนฟ้องล้มละลาย พ่อกับแม่ก็ต้องขายบ้านที่อาศัยอยู่ให้เขา แต่ขายบ้านยังไม่ได้ แม่ก็เลยมาปรึกษากับ หลวงพี่สาธิต หลวงพี่ท่านก็ให้ผมนั่งสมาธิ จะได้ช่วยพ่อกับแม่ได้ ผมก็ตอบตกลง ตอนนั้นก็เป็นช่วงปิดเทอมผมนั่งสมาธิทั้งวัน
อืม
ทั้งวันนะ
ครับ
หยุดพักแค่ทานข้าว
โอ้สาธุ
เล่นนิดหน่อยแล้วก็นั่งสมาธิต่อ
เออ
เปลี่ยนบรรยากาศให้กล้ามเนื้อมันขยาย
ครับ ครับผม
มีแม่คอยดูและเปิดเทปนำนั่งสมาธิของคุณครูไม่ใหญ่ให้ฟัง
ครับ
ผมก็ทำใจนิ่งนิ่งว่างๆไม่ต้องคิดอะไรทำไปเรื่อยๆขีดเส้นใต้ ผมก็ทำใจนิ่งนิ่งว่างว่างไม่ต้องคิดอะไรทำไปเรื่อย
ครับ
ๆแล้วผมก็เห็นองค์พระใสๆสว่างผุดขึ้นมา ขณะนั้นผมอายุเก้าขวบครึ่งครับ ผมตกศูนย์ครั้งแรกผมกลัวมากๆผมตกลงไปเร็วมากแล้วก็ตัวหายไปเลย ก็มีดวงแก้วองค์พระผุดเยอะมากครับ ผมกลัวจนกระทั่งผมต้องไปนั่งตักแม่
เออ
แม่กอดผมแล้วก็จับมือผมไว้ แม่ก็โทรหาหลวงพี่สาธิต เล่าให้หลวงพี่ฟัง หลวงพี่ให้ทำตามที่หลวงพ่อสอน ให้เข้ากลางไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัว ผมตกศูนย์วันแรกผมกลัวมาก ตกศูนย์ตลอดเวลา <laughs> ทั้งกลางวันและกลางคืน
เออ
วันที่สองยังตกศูนย์อยู่เหมือนเดิม แต่ความกลัวนั้นน้อยลง จนไม่กลัวเลย เพราะผมได้นั่งตักแม่ครับ ผมตกศูนย์เข้าไป เห็นองค์พระดวงแก้วผุดเยอะมาก สว่างมากๆ ใส มากๆเลยครับ ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมมีความสุขมากๆ เย็นสบาย เห็นหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ผมเห็นตัวผมอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ผมก็เข้ากลางวืดเข้าไปเรื่อยๆ องค์พระขยายใหญ่ขึ้น สว่างมากๆ ใสมากๆ เข้ากลางคล่องไม่ติดขัดเลยครับ ผมเห็นตัวของผมเป็นองค์พระใสๆอยู่ตลอดเวลา หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น ผมถีบจักรยานยกล้อ ผมหกเขมร เอาหัวปักพื้น เอาเท้าชี้ฟ้า ตีลังกา ทำท่ามด เอ็กซ์ มดแดง แล้วก็ก้าวล้อก้าว ผมก็ยังเห็นองค์พระของผมนั่งอยู่ท่าเดียว
อ่า
ใสๆ
เออครับ
ขนาดหกเขมรตีลังกา องค์พระยังอยู่ท่าเดียว
ครับ ครับ
ผมนั่งสมาธิทุกวันไม่เคยขาดเลยครับ วันละสองรอบ สา
สาธุ
ธุ รอบเช้าและก่อนนอน รอบเช้าก่อนไปโรงเรียน นั่งสมาธิได้ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เสร็จแล้วก็อธิษฐานให้หลวงพ่อขาหายเจ็บ
สาธุ
อุ้ย น่ารักมากลูก น่ารักจังเลย มีสุขภาพแข็งแรง อธิษฐานให้พ่อกับแม่ขายบ้านได้ หมดหนี้หมดสิน ให้พ่อกับแม่รวย รวย เอาพ่อกับแม่ไว้ที่ศูนย์กลางกายกลั่นให้ใสสว่าง เอาบุญให้พ่อกับแม่ แล้วก็แผ่เมตตาตามที่คุณครูแม่ใหญ่สอนครับ เสร็จแล้วก็สวดมนต์อาราธนาศีลห้ากราบพระ จดบันทึกผลการปฏิบัติธรรมแล้วก็ไป โรงเรียน
อ๋อ
อืม สาธุ
ธุ
สุดยอดจริงๆเลย ทุกครั้งที่ผมนั่งสมาธิ ผมจดบันทึกเพราะผมคิดว่า สมุดบันทึกนั้นคือ ผลงานของผม แล้วผมก็จะมีกำลังใจนั่งสมาธิครับ สุดท้ายของการจดบันทึกแต่ละวันผมจะเขียนว่า เราได้ดีเพราะธรรมะ ผมจะรักธรรมะยิ่งชีวิต เขียนอย่างนี้ทุกวันเลยครับทุกแผ่น ตอนกลางคืนนั่งสมาธิสวดมนต์จดบันทึกผลการปฏิบัติธรรม แล้วก็กราบเท้าแม่ก่อนนอน
สา
สา ธุ พอกราบเท้าแม่เสร็จแม่ก็บอกผมว่า ลูก ที่ลูกกราบแม่กราบเท้าแม่นี่เป็นบุญสุดท้ายของวันนี้นะลูกนะ
ฮะ
อืม
ครับ
แล้วผมก็นอนในศูนย์กลางกายเข้ากลางไปเรื่อยๆ แล้วก็หลับอย่างมีความสุขครับ
อืม
โอ้สมเป็นลูกแก้วทีเดียว
ครับ
ตอนที่ผมได้องค์พระใหม่ๆมีคนบอกผมว่าให้เงินหนึ่งล้านให้รถหนึ่งคันให้บ้านหนึ่งหลัง แลกกับองค์พระเอาไหม ผมตอบว่าไม่เอาครับ
อ๋อ
มากกว่านี้ก็ไม่เอา ทั้งทั้งที่ตอนนั้นผมก็ไม่มีบ้านอยู่ เพราะผมรักองค์พระมากๆเลยครับ ผลจากการนั่งที่ผมนั่งสมาผลจากการที่ผมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงพระธรรมกายนี้ วงเล็บแม่ก็นั่งสมาธิด้วย ทำให้พ่อกับแม่ขายบ้านได้และใช้หนี้แทนเขาได้
ครับ
จึงไม่โดนฟ้องล้มละลายและด้วยบุญปัจจุบันนี้ ผมก็มีบ้านหลังใหม่อยู่
อืม
พ่อกับแม่ก็มีหนี้สินเหลืออยู่ไม่มาก
ครับ
ผมก็อยากอธิษฐานให้พ่อกับแม่เหมือนเดิมละครับ ส่วนตัวผมเองเมื่อก่อนเรียนไม่ค่อยจะเก่ง
ครับ
ความจำก็ไม่ค่อยจะดี คือไม่จำอะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ผมเรียนหนังสือได้เกรดสามเกรดสี่ท็อปเป็นบางวิชา ทำกิจกรรมหรือรายงานผมจะได้คะแนนเต็มเกือบทุกครั้ง
อืม
ครูชมว่าผมเป็นเด็กดีทั้งเก่งทั้งดี อารมณ์ดีเพราะผมชอบยิ้มให้ทุกคน เหมือนที่คุณครูไม่ใหญ่สอน มีเพื่อนที่โรงเรียนรังแกผมตบหัวผม และก็ก้าวลอก้าว
ครับ
ผมก็ให้อภัยและก็แผ่เมตตา
ครับ
ตอนหลังเขาก็มาขอโทษผม
เออ
ผมก็ยกโทษให้
ครับ
เวลาที่ผมทำอะไรไม่ได้ไม่เข้าใจ ผมก็ถามองค์พระของผม องค์พระของผมท่านฉลาดมาก
<laughs>
ท่านตอบได้ทุกคำถาม
โอ้
องค์พระของผมยังบอกผมอีกว่า <laughs> ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจทำไม่ได้ก็ให้ถาม
อ๋อ
เอ๊ะ มี advisor อย่างนี้ก็ท่าดีเหมือน
ก็เรา
ครูบอกผมว่า ผมมีความจำและความเร็วเป็นเลิศ ผมสอบแข่งขันเปิดพจนานุกรมภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งของโรงเรียน
โอ้
จากที่สามสิบของห้องนะ
ครับ
มาเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนแล้ว
โอ้
และผมก็ได้เกียรติบัตรเป็นรางวัล ผมคัดลายมือได้สวยที่สุด วันแม่ที่ผ่านมาคุณแม่ของผมได้เป็นคุณแม่ดีเด่นเพราะคุณแม่ของผมถือศีลห้าผมก็ถือศีลห้าด้วย คุณครูบอกว่าชนะในที่ประชุมครู ทุกวันกลับจากโรงเรียนถึงบ้านแม่จะถามว่า ศีลห้าครบไหม บางวันผมก็จะตอบว่าไม่ครบครับ แม่ถามว่าผิดข้อไหน ผมก็จะตอบว่าผิดข้อสี่ครับ แต่บางวันก็ครบ แม่ถามว่าผิดอย่างไรผมตอบว่าพูดคำหยาบตามเพื่อนครับ กลับจากโรงเรียนมาถึงบ้าน ต้องเล่าให้แม่ฟังทุกวันว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่โรงเรียน ผมก็จะเล่าให้แม่ฟังทุกอย่าง เพราะแม่บอกว่าถ้ามีอะไร ไม่เล่าให้แม่ฟังถือว่าผิดศีล
<laughs> เออ
คือโกหกในใจ
ครับ
แม่สอนผมอย่างเงี้ยตั้งแต่เรียนอยู่อนุบาลเลยครับ
โอ้
ก็เลยเป็นความเคยชินเห็นไหม
ครับ
ตั้งว่าดีๆเนี่ย ต้องสอนดีๆตั้งแต่เด็กๆบางครั้งผมก็ผิดบางครั้งผมก็ถูก
ครับ
บางครั้งผมก็ถูก บางครั้งผมก็ผิด แม่ก็เอาเหตุตรงนี้สอนผม เช่น ผมวิ่งเล่นเร็วมากชนเพื่อนกระเด็นบาดเจ็บเลือดออก เพื่อนต้องเข้าโรงพยาบาล
โอ้โห
ผมคิดว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงของผม แต่พอมาเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าผิดที่ไม่ระมัดระวังแต่ไม่ร้ายแรงเพราะไม่เจตนา
ครับ
ผมก็สบายใจครับ
อืม
เมื่อก่อนคุณแม่เป็นห่วงผมว่าผมน่ะซนเหมือนกะ
ลิง
ถึงกลับไปปรึกษาหมอที่รักษาผม ว่าทำไมผมซนเหมือนกะ
ลิง
อย่างนี้ และปัจจุบันคุณแม่ก็เป็นห่วงผมอีก ที่ผมชอบนั่งเหม่อ
อ๋อ
ชอบเรียกผมบ่อยๆ ผมตอบว่าผมไม่ได้นั่งเหม่อผมกำลังเข้ากลางดูองค์พระอยู่ครับ
โอ้สาธ
โอสา ธุ
ุ
เมื่ออย่างนี้มือสีขาว
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อมองพระ
ครับ
คุณแม่ก็โทรปรึกษาหลวงพี่สาธิตบ่อยๆที่เห็นผมนั่งเหม่อ แต่ผมผมผมกำลังดูองค์พระกำลังเข้ากลางองค์พระอยู่ครับ
ครับ
เวลาผมนั่งสมาธิก็มีฟุ้งบ้างล่ะครับ ฟุ้งเรื่องเกม ตัวการ์ตูนต่างๆ โปเกมอนดิจิมอนเป็นต้น
โอ้โห
เวลานั่งสมาธิจะเห็นตัวพวกนี้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย แต่ว่าเห็นอยู่แป๊บเดียวก็หายไปครับ แล้วผมก็เข้ากลางได้คล่องเหมือนเดิม ปัจจุบันนี้ผมนั่งสมาธิทุกครั้งผมจะตกศูนย์นับไม่ถ้วน องค์พระของผมใหญ่มากๆเลยครับ ผมตกศูนย์ได้ทั้งหลับตาและลืมตาครับ ผมไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพี่สาธิตกลุ่มซันชัยแคมป์ ทุกเดือนเดือนละครั้ง วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ และตอนปิดเทอมก็ไประยะยาวหนึ่งถึงสองอาทิตย์ ผลจากการที่ผมไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ผมนั่งสมาธิได้ดีขึ้นมากดีขึ้นเรื่อยๆเข้ากลางได้คล่องขึ้น ตกศูนย์ได้ต่อเนื่อง องค์พระขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่สิ้นสุดเลยครับ ผมนั่งสมาธิเห็นองค์พระใสๆผมมีความสุขมากมากมากบอกไม่ถูก อธิบายไม่เป็นครับ ถ้าใครอยากรู้ต้องเข้าถึงเองล่ะครับ
ครับ
มาอีกแล้วความสุขที่
บอกไม่ได้
บอกไม่ถูกใช่ไหมจ๊ะ ผมขอกราบทาบทามครูไม่ใหญ่ที่ให้กายธรรมกับผม ผมรักคุณครูไม่ใหญ่มากๆคุณครูไม่ใหญ่ไม่ใช่รูปหล่ออย่างเดียวนะครับ มีกลิ่นตัวหอมมากๆด้วย หูได้จะได้เนี่ย มีเสียงที่ไพเราะอ่อนหวาน ผมอยากให้ทุกคนในโลกนี้เข้าถึงพระธรรมกาย จะได้มีความสุขมากๆ ตั้งแต่ผมเข้าถึงพระธรรมกาย เป็นอะไรไม่รู้ผมอยากอยู่ใกล้ๆคุณครูไม่ใหญ่จังเลยครับคิดถึงคิดถึงครับ และผมอยากเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปทำวิชาธรรมกายกับคุณครูไม่ใหญ่ครับ ผมดูจานดาวธรรมทุกวันเลยครับ ผมก็นั่งสมาธิตามไปด้วย ผมชอบดูรายการพุทธประวัติมากที่สุดเลยครับ สุดท้ายนี้ ผมขอให้คุณครูไม่ใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงหายขาเจ็บ และก็มีความสุขมากๆครับ อยู่เป็นครูไม่ใหญ่คู่กับโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาไปนานแสนนาน และขอให้ทุกคนในโลกนี้ได้บุญกับผมด้วยนะครับ รายงานผลการปฏิบัติธรรมของผมนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆทุกคนทั่วโลกนะครับขอบคุณครับ ขอกราบแทบเท้าครูไม่ใหญ่ที่เคารพจากเด็กชายกฤทรลอยบุญเอิร์ธ
สาธุ
น่ารักมากลูกเอ้ยน่ารักมากเลย ก็ให้ได้ไปทำวิชา กับครูไม่ใหญ่นะลูกนะ
สาธุ